พระปิดตายันยุ่งขัดสมาธิเพชรองค์นี้นะคะ สร้างจากเนื้อแร่บางม่วง ที่เกิดในคลองบางม่วง จังหวัดนนทบุรี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแร่เศรษฐีมีแต่ทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura เช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องมี พระปิดตาแร่เศรษฐี พิมพ์รอยองค์ ยันยุ่งขัดสมาธิเพชร หลวงปู่ทองย้อย ศิษย์หลานสมเด็จพระวันรัต ลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อดิษฐ์ แห่งวัดอัมพวันจังหวัดนนทบุรี ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อทองแดงเถื่อน แร่บางม่วง มาเล่าสู่กันฟังค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กล่องเหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับด้านหน้าของกล่องนะคะ จะมีอักษรเขียนไว้นะคะว่า พระปิดตาแร่เศรษฐี วงเล็บ แร่บางม่วง หลวงปู่ทองย้อยวัดอัมพวัน นนทบุรี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ด้านข้างกล่องนะคะ ซ้ายขวาค่ะ ด้านบนค่ะ เรามาชมองค์พระกันต่อค่ะ พระปิดตาแร่เศรษฐีองค์นี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ลอยองค์ยันยุ่งขัดสมาธิเพชรค่ะ จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อน แร่บางม่วง ซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับท่านที่บูชาพระปิดตารุ่นนี้ไปนะคะ ก็จะได้ร่วมสมทบทุนบูรณะวัดอัมพวันจังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะ มาชมองค์พระกันต่อนะคะ ให้ชมกันแบบรอบๆค่ะ ด้านบนขององค์พระนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ปกติจะมีการต่อโค้ดตรงนี้ค่ะ เห็นไม่ค่อยชัดกันนะคะ เดี๋ยวมาเทียบอีกองค์หนึ่งให้ชมนะคะ หมุนรอบๆองค์นี้ให้ชมกันก่อนนะคะ ในช่องเรานะคะจะมีพระปิดตารุ่นนี้เนื้อนี้อยู่สามองค์ด้วยกันค่ะ ใต้ฐานเห็นโค้ดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบอีกองค์หนึ่งนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนี่ค่ะ เห็นโค้ดไหมคะ บางทีก็จะเกิดการออกซิไดซ์ของเนื้อโลหะขององค์พระนิดนึงค่ะ มาชมองค์นี้กันแทนนะคะ พระปิดตาแร่เศรษฐีองค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาลอยองค์ยันยุ่งขัดสมาธิเพชรค่ะ ซึ่งท่านั่งนะคะ จะเรียกว่าท่านั่งบรรลือสิงหนาฏ ปิดทวารทั้งห้า เดินยันเส้นขนมจีน อิติปราศจากศัตรู ยันเถาะหมายถึงมนต์บทพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ และสำหรับด้านหลังนะคะ จะมีการลงยันพิเศษที่พระปิดตามหาอุดไม่มีก็คือหัวใจเศรษฐี มั่งมีทรัพย์เรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมา ทำมาหากินดีจังไม่ฝืดเคืองค่ะ ใต้ฐานก็จะมีการตอกโค้ดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะโค้ด พระปิดตารุ่นนี้นะคะ ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โดยพระครูมงคลกิจจาทร หรือหลวงปู่ทองย้อย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดอัมพวันจังหวัดนนทบุรี ซึ่งท่านเป็นศิษย์หลานของสมเด็จพระวรรณรัตน์เผื่อน วัดโพท่าเตียน ที่นั่งปลุกเสกพระแทนสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ หลวงปู่ทองย้อยท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อดิษฐ์ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองนนท์ รุ่นสงครามโลก ผู้สร้างวัตถุมงคลเนื้อแร่บางม่วงอันวิเศษ ขึ้นชื่อว่าเป็นแร่เศรษฐีมีแต่ทรัพย์ แร่บางม่วงหรือแร่เศรษฐีเกิดในคลองบางม่วงจังหวัดนนทบุรีค่ะ หลวงปู่ทองย้อยศิษย์หลวงพ่อดิษฐ์นำแร่ก้อนเก่าที่หลวงพ่อดิษฐ์ปลุกเสกไว้นำมาสร้างเป็นพระปิดตายันยุ่งหัวใจเศรษฐีองค์นี้ค่ะ ซึ่งสร้างได้จำนวนไม่มากนักนะคะ เพราะแร่มีน้อย หลวงปู่ทองย้อยท่านได้ทำพิธีปักเทียนเบิกบายสีกระทงข้าวตอกถั่วงาดอกไม้ บอกกล่าวบวงสรวงครูบาอาจารย์ รวมถึงขอบารมีหลวงพ่อดิษฐ์และเทวดาที่รักษาแร่วิเศษนี้ ในวันอังคารที่ เก้า ขึ้น ห้า ค่ำ เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นฤกษ์มงคลภูมิป่าโลฤกษ์ และในขณะที่ทำพิธีนะคะ เกิดลมพายุพัดเข้าวัดอย่างน่าประหลาด ฝูงนกแก้วที่อยู่บริเวณวัดร้องระงม ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ประหลาดใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า แร่นี้วิเศษนัก เทพเทวาเบื้องบนท่านคงรับรู้ว่า แร่วิเศษเศรษฐีนี้จะเปิดตำนานอีกครั้ง มีอานุภาพให้คนรับรู้ขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่หายไปนานรวม ห้าสิบ ปี และนี่ก็คือเรื่องราวของพระปิดตาพิมพ์รอยองค์ยันยุ่งขัดสมาธิเพชร หลวงปู่ทองย้อยวัดอัมพวันจังหวัดนนทบุรี ซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อทองแดงเถื่อน แร่บางม่วง ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ